สวัสดีครับ คลิปหาสินค้านะฮะทำเงินของ oatonline กับeBay กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ ขายไปเรื่อยนะฮะ ของขายไปเรื่อยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะเข้าคลิปนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะฮะ เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับผมเพื่อนๆคนไหนหากสนใจนะฮะทำเองดูก่อนทำไม่เป็นอยากเรียนก็เรียนที่นี่ได้นะครับเบอร์ติดต่อ 0661599399 นะฮะ แล้วก็ Line แอดนะฮะ สแกนได้ @oatonline นะครับ หรือจะคลิกเพิ่มเพื่อนที่หน้าเว็บไซต์ oatonline.com ก็ได้นะครับ อ่ะ มาดูสินค้าของวันนี้ดีกว่า สินค้าของวันนี้นะฮะ หลาย ๆ ตัว น่าสนใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ ชิ้นแรกเลยนะฮะ ผมเจอว่า ขายจากประเทศไทย นะครับ วันที่ 30 ตุลาวันนี้ผมอัดคลิป 2 สิงหานะฮะ เมื่อประมาณ 2-3 วันก่อน ขายได้ถึง 25 บวกค่าส่ง 23 เหรียญนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณช่วงนี้บาทอ่อนนะฮะ 822 ถึง 756 รวมกันแล้วประมาณ พันเกือบเกือบ 1,600 เกือบเกือบ 1,600 เป็นอะไรครับ นี่นะฮะ เป็นแก้วเซรามิก แก้วประเภทนี้เราน่าจะเห็นทางภาคเหนืออยู่ใช่ไหม ผมไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีภาคกลาง หรืออาจจะเป็นจตุจักร ซึ่งช่วงนี้โควิดจตุจักรหาเงินไม่ได้ ถูกไหม จตุจักรหาเงินไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราโลกออนไลน์ ใน eBay แม้จะไม่ได้ขายแบบวันหนึ่งเป็นร้อยๆเป็นพันชิ้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลงของน้อย แต่ มันก็ยังขายได้ทำเงินได้ แล้วเราแบบไม่ได้ไปไหนมากมาย ค่าใช้จ่ายช่วงนี้คือหาพออยู่พอกินนะฮะ ในช่วงโควิดที่หลายๆคนโดนกักตัวกันอยู่นะครับ ก็ชิ้นนี้ทำเงินได้ถึง 1,500 บาทเชียวนะ นะครับผม น่าสนใจนะฮะสำหรับสินค้าชิ้นแรกนะครับ อ้าว ผมลืมแคปรูปขอเฉลยนะครับ ขอเฉลยมาได้ที่โค้ดอยู่ไหนแล้ววะ โอเค อยู่นี่เจอแล้ว R01082021W1 นะครับ ขยันขยันก็ไปหามาขายดูนะฮะ แก้วเซรามิก ลายเก๋ๆแบบนี้ตั้งขายได้ตั้ง 1,500 เชียวนะ โอเค ต่อไปฮะ ชิ้นที่2นะครับ ชิ้นนี้ขายได้ถึง 200 เหรียญนะครับ ขายเมื่อวันที่ 25 ตุลานะฮะ จากประเทศไทยอีกแล้ว 200 เหรียญนี้ก็ตกประมาณ เอ้า เขาไม่แปลไทยมาให้วะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองแปลหน่อยนะ 200 เหรียญนะครับ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน 200 เหรียญนะครับ เครื่องคิดเลขก็ 219 ดอลลาร์ ช่วงนี้บาทอ่อนนะ เอาสัก 31 6,700 6,800 นะครับ 6,800 บาทส่งฟรีนะฮะ เป็นอะไรครับ เป็นกระทะทองเหลืองใช่ไหม ทองเหลืองหรือไม่ทองเหลืองไม่รู้แหละลืมดู keyword ของตัวสินค้านะครับ ก็ ราคาดีพอสมควรเหมือนกัน นะครับอ่ะ เพื่อนๆที่ขยันครับขอโค้ดมาได้ขอโค้ดเฉลยได้ที่โค้ด R01082021E2 นะครับ ต่อไปสินค้าตัวที่3ตัวนี้หาได้ง่ายโคตรนะเป็นตะเกียบไม้ซึ่ง บ้านเราคู่หนึ่งไม่กี่บาทเองจริงๆนะถ้าเกิดเอาง่ายๆถ้าคุณซื้อทั่วไปก็แหล่งละอาจจะคู่ละ20แต่ถ้าเกิดเราเป็นแหล่งขายส่งนะครับหาสินค้าที่เขาแบบขายถูกๆผมว่าคู่ละ10บาทก็ทำได้ต้นทุนเนี่ยไม่น่าเกิน30บาทหรืออาจจะถูกกว่านั้นก็ได้ถ้าซื้อหลายคู่นะครับสามารถขายบน eBay ได้ถึง361บาทค่าส่งอีก263บาท เบ็ดเสร็จ600และขายไปแล้ว2โซร้านนี้เขาลงไป2ชิ้นนะ ลงไป2ชิ้นแล้วก็ขายได้2โซแปลว่าตะเกียบ6คู่ทำเงินไปได้ 1,200 กำไรเห็นๆนะฮะตะเกียบนี่ลงทุนง่ายโคตรไม่ได้ลงทุนเยอะอะไรเลย บอกเลยนะฮะ นะฮะตะเกียบนะฮะนี่11บวกค่าส่ง8ประเด็นคือทำไมลูกค้ายอมจ่ายราคานี้ ร้านนี้มันมีทริคคือถ้าเกิดขายตะเกียบคู่เดียวอ่ะผมว่าสำหรับคนซื้ออ่ะก็แพงไปนิดนึง ตะเกียบคู่เดียวอ่ะถ้าคู่เดียวเอาลดมาหน่อย10ดอลลาร์ก็ได้ค่าส่ง88ดอลลาร์ ตะเกียบคู่เดียวความรู้สึกผู้ซื้อมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงไปนะแต่ความที่บ้านเราตะเกียบคู่ละ10บาทอย่างเงี้ยแล้วขาย3คู่ต้นทุนเราก็แค่30บาท แล้วตั้งขายใหม่เพิ่มเหรียญเดียวทำให้คนซื้อรู้สึกคุ้มค่าไงจ่าย19ดอลลาร์ได้มา3คู่ โอ้ก็โอเคนะ ตกคู่หนึ่งก็ประมาณ6เหรียญ6เหรียญกว่า สำหรับฝรั่งใน6เหรียญนี่แปลว่าถูกมากนะครับที่เมืองนอกอ่ะ อร่อย เงิน6เหรียญเนี่ย ถูกมากๆเลยนะฮะก็ว่ากันไปนะเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะถ้ามีของที่มันถูกมากๆแล้วก็ มันขายอย่างเงี้ยผมแนะนำให้ตั้งขายแบบเนี้ยนะครับขาย3ชิ้น4ชิ้นไปเลยนะฮะต้นทุนเราเพิ่มไม่กี่บาทแต่ว่ามันสามารถที่จะ ทำให้คนซื้อเนี่ยรู้สึกคุ้มค่ามากนะครับ อ้าว ชิ้นนี้ผมลืมทำคลิปอีกแล้ว อ้าวแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอเฉลยที่โค้ด R02082021E1 นะครับ นะสำหรับสินค้าตัวนี้ พูดทุกคลิปนะฮะสำหรับคนที่ ทำไมคนดูเหลือ2อ่ะ ขยันนะครับ eBay นะฮะขยันหาสินค้าลงนะครับดูเพื่อนตัวอย่าง เนี่ยคุณดู เนี่ยวิเคราะห์สินค้าวิเคราะห์ keyword ขยันลงสินค้าให้ได้100ชิ้นขึ้นหรือ200ชิ้นขึ้น คุณดูเพื่อนคนนี้ตั้งใจมาถูกทาง หาสินค้าที่ถูกต้องวิเคราะห์สินค้าถูกวิเคราะห์ keyword ถูก ลงของไม่ถึง100ชิ้นยอดขาย 100,000 อีกคนนึงลงมา140ยอดขาย 190,000ขายเมืองนอกขายไม่กี่ชิ้นเนี่ยยอดเงินได้กำไรขายกำไรดีขนาดเนี้ย หักกบแล้วอะตีไปเลยกำไรประมาณสัก 20% นะครับพออยู่พอกินนะฮะ ยุคเศรษฐกิจโควิดอย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคนพออยู่พอกินได้นะฮะ eBay ยังไปได้นะไปรษณีย์ยังไปส่งของได้นะครับ ชิ้นต่อไปฮะ ชิ้นนี้ขายได้25ดอลนะฮะ25ดอลเท่าไหร่นะครับ เขาลงไป10กว่าชิ้นเลยนะ1โซนะครับ25ดอลก็ตกประมาณเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้มันมีหลายไซส์เปล่าวะ มันแคปมามีหลายไซส์โอเคอะขึ้น25แต่ข้างในขึ้น15นะครับ เขามีคือมันมีหลายไซส์หลายขนาดอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ทั้งหมด500แต่ก็ยังกำไรอยู่อ่ะสินค้าอย่างเงี้ยบ้านเราหลัก10บาท10บาทจริงๆถ้าคุณซื้อแบบบ้านนอกนะอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ10บาทจริงๆอ่ะ ขอเฉลย ได้ที่โค้ด R02082021D2 นะครับ ต่อไปสินค้าชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับคือ อันนี้เป็นโคตรเบสิกเลยนะชิ้นนี้ขายได้เมื่อ4 ตุลานะครับประมาณเดือนหนึ่งที่แล้วนะฮะวันนี้วันที่2นะครับ อะไรครับที่ขูดมะละกอ จะขูดมะละกอก็ได้ขูดแครอทก็ได้เอาไปทำส้มตำชิ้นนี้ขายมาแล้วถึง64โซคนนี้ขายที่328ค่าส่งอีก230เกือบ500ชิ้นนี้บอกเลยร้าน20บาทขาย20บาท โคตรกำไรชิ้นเนี้ยขนาดเอาตีให้ค่าส่ง200บาทไปเลย อันนี้คือส่งแบบไม่ลงทะเบียนนะถ้าลงทะเบียนก็ตีไปสัก270ต้นทุน300ขายได้ประมาณเกือบเกือบ500ใช่ไหม บวกเลขใหม่ เฮ้ยไม่ใช่เกือบเกือบ500กว่ากำไร200บาท กีวีนะฮะ ที่ขูดมะพร้าวเอาไปทำส้มตำนะครับ เห็นไหม โพสไปเถอะวิเคราะห์หาของที่คนต้องการวิเคราะห์ว่า keyword นี้คนต้องการไหมวิเคราะห์ keyword ดีๆลงไปเถอะขยันลงนะลงตั้งใจลงละชิ้น2ชิ้นนะครับเท่านี้ภายในประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยคุณก็จะมีรายได้เป็นแสนแล้วจริงๆไม่ยากจริงๆนะค่อยๆหาของลงทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ eBay นะ แล้วก็เริ่มต้นไม่ยากนะครับขอมีคอมสักเครื่องนึงแต่บางคนไม่มีคอมจริงๆลงมือถือก็ได้แต่ผมว่าพูดตรงๆถ้าจะทำงานออนไลน์ควรจะมีคอมนะ คอมยุคนี้สเปคคอมพิวเตอร์ซื้อคอมมือสองก็ได้นะแถวเซียรังสิตอะนะครับเขาจะมีขายคอมมือสองสเปคดีๆประมาณ 4,000-5,000 บาทสำหรับคนมีงบน้อยนะแต่ถ้าเกิดพอมีงบหน่อยซื้อคอมใหม่ก็ประมาณหมื่นต้นๆหรือเกือบเกือบหมื่นเหลือๆละขอให้ทำรูปได้เข้า Photoshop ได้นิดหนึ่งพอละนะครับ อ่ะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัดดูนะ อัดดูส่วนคลิปที่ไลฟ์อยู่เดี๋ยวผมก็ต้องไปหน้าบ้านแล้วนะฮะ เสียงนกมีไก่ด้วยนะ ที่บ้านเลี้ยงไก่ด้วย แต่ไก่มันยังไม่รู้จักผมนะ นี่นะไก่ มีให้ดูด้วย อยู่ต่างจังหวัดอากาศดีนะแล้วลองเย็นนะฮะ อยู่มานะ ยังไม่เคยอุณหภูมิเกิน 30 เอ้ย ลืมอัดคลิปอยู่ <laughs> อ่ะ มาที่คลิปก่อนนะฮะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ จัดทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็ฝากนะฮะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องของ Oat Online นะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้เตือนเพื่อนๆเข้ามาดูเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ จบคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ